อนาคตของพรรคก้าวไกลจะถูกยุบอีกหรือไม่คุณผู้ชมเพราะว่าวันนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งมีมติเอกฉันท์นะคะส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบพรรคก้าวไกลรวมไปถึงตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคจากกรณีที่พรรคก้าวไกลออกนโยบายหาเสียงเกี่ยวกับการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเข้าข่ายลบล้างการปกครองค่ะวันนี้นะคะมีการประชุมของคณะกรรมการการเลือกตั้งหลังจากประชุมเสร็จก็มีการเผยแพร่เอกสารข่าวระบุว่าตามที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมากรณีที่คุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษรร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยตามมาตรา สี่สิบเก้า ของรัฐธรรมนูญว่าด้วยการกระทำของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นผู้ถูกร้องที่หนึ่งแล้วก็พรรคก้าวไกลผู้ถูกร้องที่สองเสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาเพื่อยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองโดยใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้งและยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นการใช้สิทธิ์หรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่งของรัฐธรรมนูญหรือไม่ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็มีมติเอกฉันท์วินิจฉัยว่าการกระทำของผู้ร้องทั้งสองเป็นการใช้สิทธิ์หรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่งของรัฐธรรมนูญนั้นวันนี้ค่ะสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้เสนอผลการศึกษาและวิเคราะห์คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญดังกล่าวต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.โดยเห็นว่ามีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคก้าวไกลกระทำการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและกระทำการอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามมาตรา เก้าสิบสอง วรรคหนึ่ง วงเล็บหนึ่งและวงเล็บสองแห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ จึงมีมติเอกฉันท์นะคะให้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อสั่งยุบพรรคก้าวไกลแล้วก็มอบหมายให้นายทะเบียนพรรคการเมืองเป็นผู้ยื่นคำร้องและดำเนินคดีแทนคณะกรรมการการเลือกตั้งตามมาตรา เก้าสิบสาม วรรคสองแห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญฉบับเดียวกันค่ะ
เราไปตรวจสอบรายชื่อกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลในยุคของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นหัวหน้าพรรคนะครับคนแรกก็คือคุณพิธานั่นแหละครับเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลท่านที่สองก็คือคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคนะครับสามนางสาวธีพัฒน์กุลเศรษฐสิทธิ์เป็นเหรัญญิกของพรรคสี่นายณกรพงศ์สุพนิมิตรกูลนายทะเบียนสมาชิกพรรคห้านายปฏิพัฒน์สันติพาดากรรมการบริหารพรรคสัดส่วนภาคเหนือหกนายสมชายฝั่งชลจิตกรรมการบริหารพรรคสัดส่วนภาคใต้เจ็ดนางอมรัตน์โชคประมิตรกุลกรรมการบริหารพรรคสัดส่วนภาคกลางแปดนางสาวเบญจาแสงจันทร์กรรมการบริหารพรรคสัดส่วนภาคตะวันออกเก้านายอภิชาติสิริสุนทรกรรมการบริหารพรรคสัดส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือและคนที่สิบครับนายสุเทพอู่อ้นกรรมการบริหารพรรคสัดส่วนปีกของแรงงานครับ
โฆษกพรรคก้าวไกลนะคะคุณพริศวัชรสินธุสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลด้วยนะคะก็พูดถึงประเด็นนี้แหละค่ะโดยบอกว่าพรรคก้าวไกลแล้วก็กฎหมายของพรรคเนี่ยตอนนี้ทางทีมกฎหมายก็พิจารณาแล้วก็เตรียมรับมือกับเรื่องนี้ไว้อยู่แล้วนะคะแต่ไม่ขอด่วนสรุปว่าผลลัพธ์จะออกมาอย่างไรทีมกฎหมายจะทำงานอย่างเต็มที่เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของพรรคตามกระบวนการป้องกันไม่ให้เกิดการยุบพรรคและการต่อสู้เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของพรรคไม่ได้สำคัญเท่ากับการพิสูจน์การดำเนินการของพรรคว่าไม่ได้ผิดแล้วมองว่าหากพรรคก้าวไกลสามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ได้ก็จะเป็นการสร้างบรรทัดฐานที่ถูกต้องสำหรับการเมืองไทยในอนาคตรวมถึงแม้พรรคจะเข้าใจดีว่าการยุบพรรคการเมืองเนี่ยเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วก็เกิดกับหลายพรรคการเมืองตลอดประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่ผ่านมาแต่ก็ไม่อยากให้การยุบพรรคกลายเป็นเรื่องปกติค่ะ
มีการรับมือ มีการวางแผน จะรับมือกับทุกฉากทัศน์อยู่แล้วนะครับก็อย่างที่บอกคือตอนนี้ก็ทำเต็มที่ สองอย่างคู่ขนานอย่างที่หนึ่งก็คือทางทีมกฎหมายก็ทำเต็มที่ในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเราเท่าที่จะทำได้ นับจากวันนี้ถึงวันที่อาจจะมีการ วินิจฉัยและก็ตัดสินออกมานะครับแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งผมว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของเราแล้วก็ทีมงานของพรรคทุกคนก็ยังให้สมาธิเต็มที่กับการพยายามจะผลักดันการเปลี่ยนแปลงผ่านกลไกของสภาผู้แทนราษฎรก็เป็นสองทางเดินที่เราเดินหน้าคู่ขนานกันนะครับแต่ว่าถามว่าทางผู้บริหารพรรคมีการวางแผนเพื่อรับมือกับทุกฉากทัศน์ไหมก็ก็มีแน่นอนจะทำให้
ประเด็นเรื่องของการเตรียมพรรคสำรองนะคะนักข่าวถามคุณพริศก็บอกว่าก้าวไกลมีการรับมือแล้วก็วางแผนกับทุกฉากทัศน์อยู่แล้วค่ะ แต่ยังไม่ด่วนพูดหรือว่าด่วนสรุปนะคะถึงสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นทีมกฎหมายจะทำหน้าที่ในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์เท่าที่จะทำได้เพราะไม่อยากให้เรื่องของการยุบพรรคกลายเป็นเรื่องปกติแล้วก็ยืนยันนะคะไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดขึ้นชุดความคิดแล้วก็นโยบายของพรรคก้าวไกลที่พยายามผลักดันก็ต้องขับเคลื่อนต่อไปในการเมืองไทยอย่างแน่นอนค่ะ
ใจหรือว่าความทุ่มเทของสมาชิกพรรคหรือว่าสสของพรรคเนี่ยผมคิดว่าเราเราเดินหน้าต่อเต็มที่อยู่แล้วนะครับอย่างเป็นเอกภาพแต่สิ่งที่เรากังวลมากกว่าเนี่ยคือเรื่องของผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นต่อค่านิยมของการเมืองไทยนะครับเพราะว่ายิ่งมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับไม่ใช่แค่กับพรรคก้าวไกลแต่กับพรรคการเมืองในอดีตด้วยหลายกรณีเนี่ยมันกลายเป็นว่าเรากำลัง ไปสร้าง ค่านิยมนะครับหรือว่าวัฒนธรรมทางการเมืองที่กลายเป็นทำให้การยุบพรรคนั้นเป็นเรื่องปกติแต่ทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยเราควรจะต้องพยายามจะ สร้าง นิเวศทางการเมืองนะครับที่พรรคการเมืองทุกพรรคสามารถเติบโตขึ้นมาเป็นสถาบันทางการเมืองได้ที่ใหญ่กว่าแค่ตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่งคณะบริหารชุดใดชุดหนึ่งแต่ว่าเป็นศูนย์รวมของคนที่มีชุดความคิดเหมือนกันดังนั้นเนี่ยผมว่าก็ สิ่งที่เกิดขึ้นณวันนี้เนี่ยถึงแม้เป็นสิ่งที่เราไม่ได้เห็นด้วยไม่อยากไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นเนี่ยแต่มันก็ไม่ได้เกิดเลยจินตนาการของสิ่งที่สสพรรคก้าวไกล สามารถคาดการณ์ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็มั่นใจว่าเราก็จะเดินหน้าต่ออย่างเป็นเอกภาพในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงที่เราอยากเห็นครับ
คุณพริษฐ์มั่นใจนะคะว่ามติของกกตที่ออกมาไม่ได้ทำให้พรรคก้าวไกลเสียสมาธิในการทำงานโดยเฉพาะการอภิปรายทั่วไปของรัฐบาลตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าสอง ที่ฝ่ายค้านจะยื่นยติต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรวันพรุ่งนี้นะคะและยังจะคงความเข้มข้นในการทำหน้าที่เพราะตั้งแต่เริ่มการทำงานของสภาชุดนี้พรรคก็ทำงานคู่ขนานกันทั้งบทบาทของสสแล้วก็ทีมกฎหมายของพรรคในเรื่องคดีล้มล้างการปกครองในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ค่ะ